วันนี้ อ่ะวันนี้บวงสรวงค่ะนาคบรรพ์ เรื่องเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรเอ่ยพูดถึงเรื่องอะไรคะ
เป็นหนังเกี่ยวกับอะไร
ก็
เล่าถึงเรื่องอะไรอ่ะ
หนังเรื่องนาคบรรพ์ก็เป็น หนังที่พูดถึงตำนานของพญานาคองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็มี storyline ที่เขาเรียกว่า ขนานกัน แล้วมี2 storyline ขนานกันนะครับ ก็คือจะเป็น storyline ของตัวละครผมทารินนะครับ แล้วก็ตัวละครทุกๆท่าน ที่อยู่ในหน้าที่แห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือหนังเรื่องนี้สไตล์ก็จะเป็นแบบ feel เขาเรียกว่าสยองขวัญนิดนึง มี thriller มีดราม่านะครับ
ความเชื่อ
มีความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็อยากให้ทุกคนมาดูว่า
ค่ะ
เอ้ย พอมีทั้งความแบบอะไรสำคัญคืออยู่ในช่วงของยุคสงครามโลกครั้งที่2เลยครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมาดูว่า เอ้ย พอมันมี2 storyline มาคาบเกี่ยวกันเนี่ย ทางหนังเรื่องนี้จะเล่าออกมาอย่างไงครับ
ยังไม่เริ่มถ่ายทำหรือยังคะเริ่มถ่ายทำหรือยัง
ยังค่ะวันนี้วันแรกที่เราทำการบวงสรวงค่ะ
ยังเลย
อาจจะเห็นได้ว่าเราอาจจะเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศนะคะ เพราะแต่ละท่าน <laughs> หน้าฝรั่งกันหมดเลยนะคะ <laughs> คนนี้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
น้อง
บทบาท แต่ละท่าน ใครรับบทอะไรบ้างคะ
น้องนีย่า
ผมเป็นพ่อที่แสนดีครับ
น้องนีย่า
แต่ไม่แน่ใจนะครับ มีตอนต้นอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ ก็ต้องลองคิดดูพ่อดีๆมาอย่างนี้มา
อนุญาต
ก็หนูรับบทเป็นลูกของพี่อั๋นค่ะก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันว่าจะเจออะไรบ้างค่ะ เพราะว่าค่อนข้างซับซ้อนเลยทีเดียว
ตัวละครชื่ออะไรครับ
ชื่อจินตาค่ะ
จินตามีพี่ชายด้วย
ใช่ค่ะมีพี่ชายชื่อจิระค่ะ
จิระ
จีระ
จิระอยู่ไหนคะจำไม่ได้ ค่ะพี่เจมส์ครับ
ผมรับบทเป็นทารินครับ ในเรื่องก็เป็นหนุ่มเสรีไทยที่มีหน้าที่ที่ต้องทำนะครับ แล้วในเวลาเดียวกันก็มาอยู่ในเรื่องราวที่ซับซ้อนที่ว่ากันเนี่ยแหละ จากหนุ่มที่เอ้ยทำภารกิจตลอดเวลาจะมาอยู่ในแบบสถานการณ์แบบนี้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องไปรอดูครับ
พี่นกเป็นซ่อนกลิ่นค่ะ เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกนำมาเลี้ยง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เติบโตมาโดยไม่มีความรัก ไม่ได้ถูกรักค่ะ แค่นี้ก่อน
แค่นี้
ค่ะ หนูเป็นใคร
ผมเล่นเป็นที่เขาว่ากันว่าพ่อแสนดีแต่ว่า
เป็นคุณพ่อเหรอคะ
เล่นเป็น
เป็นเด็กอ๋อ
วัยเด็กคุยเก่งนะครับ พอโตมาไม่ค่อยพูดอะไร
พูดไม่ออก เป็นคุณพ่อวัยเด็ก
ใช่ครับ
ครับมาใครพุ่มกับค่ะ
ครับ
ถามพุ่มกับ
ครับ
มาตรงนี้เลยค่ะเรามีพุ่มกับสองคน
มัน
ไหนมาเล่า
ครับมันเป็นความมันเป็นหนัง thriller นะครับระทึกขวัญแล้วก็ผสมกับความเชื่อเรื่องพญานาค มันจะมาอยู่ด้วยกันยังไงอันนี้ต้องรอติดตามชมครับ
มันพวก CG มันจะเยอะไหมคะ
มาก
อันนี้
ตั้งแต่ต้นจนจบ
มีในช่วงที่สำคัญครับ
ใช่ครับผม
แสดงว่านักแสดงทุกคนต้องเจอ CG ทั้งหมด
ไม่ครับ ไม่ทั้งหมดครับ
แค่บางคนครับ
ใช่
บางคนด้วย
เราจะเดินเรื่องราวยังไงคะ
เดินเรื่องราวในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็ผ่านกลุ่มเสรีไทย ซึ่งทารินก็คือเจมมานะครับผมเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้แล้วมันเกิดเรื่องการตายของคนในครอบครัวมันต้องสืบหาว่าฆาตกรคือใครแล้วเขาจะต้องเลือกระหว่างผู้หญิงหรือว่าอุดมการณ์ของเขาครับ
นักแสดงในเรื่องเป็นเด็กวัยรุ่นหมดเลยค่ะเราต้องมีการอธิบายเรื่องความเชื่อเหล่านี้ให้น้องเข้าใจยังไงบ้างไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่นักแสดงก็มีความเชื่อค่อนข้างกันเยอะแล้วครับนะก็อธิบายความเชื่อมันเป็นแล้วแต่บุคคลด้วยครับที่แล้วแต่ใครว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับบางคนก็ศรัทธามากบางคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อเลย
อยากถามใครเป็นพิเศษ
ครับ
เอาชื่ออะไรนะอ๋อแต่ละคนถามว่าแต่กี้ยังบอกไม่หมดนะว่าใครเล่นเป็นอะไรบ้าง
ครับ
ครับผมรับบทเป็นประนตวัยหนุ่มเช่นเดียวกันครับ
ประนตคือคนนู้นพ่อมีตั้งแต่
คุณพ่อหลายเจนมากแล้วก็เป็นคุณพ่อหลายเจนมาก
ค่ะเชิญครับใครที่ยังไม่ได้บอกเล่น
บอกใครเล่นเป็นอะไร
ไม่ได้บอก
เราสองคนเลยไหม
สามคนเลยคือผมสองคนครับผมรับบทเป็นอาทิตย์ครับผม
ผมรับบทเป็นธเนศครับ
ครับก็คือหนึ่งในกลุ่มเสรีไทยร่วมกับพี่เจมส์นะครับ
ใช่ครับ
ที่จะไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ครับผม
ถูกต้องครับ
ใครต่อ
การ เล่นอะไรลูก
มาข้างหน้าเลย
พี่คนสวยคนนี้
โอ้ เก่งมากค่ะการรับบทเป็นซ่อนกลิ่นวัยสาวค่ะ
อ๋อเป็น
มีหลาย
หน้าเหมือนกัน
มีหลายเจนมีเด็กด้วยนะคะซ่อนกลิ่นมีเด็กวันนี้ไม่ได้มาค่ะ
ครับ
ผม character ยังบอกไม่ได้ครับผมไว้ก่อนก็จะเป็นคนที่ support ฮารินกับตินตาครับในเรื่อง
ครับ
แมวค่ะเจมามีคนเดียว
ใช่ครับผมเล่นเป็นคนเดียว ฮาริน
โตเลย
โตเลยครับโตเลยมาถึงปุ๊บก็เล่นเลยครับ
ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะพัชชานะคะ ก็เป็นตัวละครลับเหมือนกัน แต่รับรองว่าเรื่องนี้นี่ สนุกแน่นอนค่ะ รับรองว่าจะต้องเซอร์ไพรส์แฟนคลับมากๆแน่ๆ
รับรองอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนหล่อทุกคนสวยครับ
นักแสดงทุกคนเตรียมตัวตั้งรับกับอากาศยังไงบ้างคะ
วันนี้ซ้อม
ใช่ตะกี้ยังคุยพี่โนว่าซ้อมออกกองครับ ก็ basic ครับดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็กินน้ำดื่มน้ำเยอะๆครับเพราะจริงๆเราเคยเจออากาศแบบนี้อยู่แล้วแหละก็แค่แบบ ทำให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมในการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยพักผ่อนให้เพียงพอครับแล้วผมเชื่อว่าพอเราเล่นจริงอ่ะเราก็คงลืมความร้อนไปแหละครับ ใช่ไหม
ราชบุรีครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นราชบุรี ซะส่วนใหญ่เกือบครึ่ง 50%ของเรื่องครับอยู่ที่ราชบุรีครับ ก็จะมีบ้านหลักอยู่ที่ราชบุรีแถวแถวโพธารามครับ
ก็คือจะถ่ายแบบกลางวันหรือว่า
ทั้งคู่
มีหมดเลยครับ
ทั้งวัน
ทั้งวันเลยครับผม
ทั้งวัน
ทั้งวันทั้งคืนครับ
ทั้งวันทั้งคืน
เราต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ
อยู่กับมันให้ได้
มีแผนที่จะออกฉายแล้ว
ใช่ครับผม7 เดือน 11
เอางั้นเลยเหรอ
โอ้
พรุ่งนี้เราถ่ายแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้เท่าที่วางแผนไว้ค่อนข้างจะเป็นไปตามแผนตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การเขียนบทการคัดเลือกนักแสดงรวมทั้งตอนนี้เตรียมงานทุกอย่างค่อนข้างจะพร้อมรวมทั้งมีการคุยกับทาง CG เป็นบริษัทแฟตแคท ครับผม ก็ค่อนข้างจะเป็นในทางเดียวกัน
เรามีโลโก้เทวา อันนี้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะเนี่ย ต้องมีทุกเรื่องค่ะ
ใช่ครับผม ยังไง
พี่ต้องเด่ง
สืบสานงานหม่อม
เป็นตัวละครลับหรือเปล่าคะ เป็นตัวละครอยู่ในที่ลับ
เย้
ค่ะ
โอเคค่ะสุดท้าย ฝากค่ะ
ใช่ก็อยากจะฝากหนังภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์นะครับคือต้องบอกว่านี่เป็นภาพยนตร์ที่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยมีเสน่ห์มากๆนอกจากจะเล่าถึงอยู่ในยุคของสงครามโลกครั้งที่2แล้วเนี่ยครับยังมีเรื่องของตำนานของพญานาคด้วยนะครับผมว่าพอ2เรื่องนี้มาเจอกันแล้วตัวละครนักแสดงหลายๆท่านเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าน่าดูแล้วตัวเองก็ตื่นเต้นมากที่ได้รับเล่นเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากคนดูฝากทุกๆคนเชียร์และให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับเราจะทำให้เต็มที่เลยครับขอบคุณครับ
ผลงาน
ขอบคุณค่ะ